สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube สุรัตน์ขุดโคกหนองนาครับ
โอ้โหครั้งนี้คน
คลิปนี้ครับผม มาเจอเพื่อนอีกแล้วครับผมเมื่อวานก็เจออีกคนหนึ่งวันนี้เจออีกคนหนึ่งครับ โอ้เพื่อนผมครับ
แต่ละคนนี่
แต่ละคนนี่ครับดูไม่ได้เลยครับ
แย่ๆนั่นเลย
ดูแต่ละคนครับดูสภาพมันครับ ไอ้นี่เคยเดินโดนคดีมาก่อนครับแต่ก่อนครับ
โอ้โหใช่เนี่ยชอบเอาความจริง
อันนี้โดนคดีมาครับ อันนี้
ชอบเอาความจริงเปิดเผยอีกแล้ว
เอาความจริงเปิดเผยครับ โอ้ มันขี้เหร่ได้ใจอย่างนี้ครับ
เอามันก็ได้อย่างนี้แหละ
แต่ก่อนผมก็ทรงอย่างนี้นะครับ แต่ว่าตอนนี้ เมียไม่ให้อยู่ทรงนี้แล้วเนาะ มาดูอะไรเนาะนี่
แต่ก่อนตรงนี้แหละแต่วันนี้เมียไม่ตรงนี้
ลอตเตอรี่ครับผม อาชีพใหม่ของเพื่อนผมครับ ลอตเตอรี่ลอตเตอรี่ โอ้ซื้อกันมันเป็น10 100ใบยังไม่เคยถูก
เดี๋ยวจะซื้ออีก100 ใบ
จะซื้อ100ใบครับ นี่ลอตเตอรี่ลอตเตอรี่ครับ
กินก็พูดลุงเดี๋ยวลุงก็ต่อยเดี๋ยวลุงก็ต่อยเดี๋ยวพูดลุงด้วยเดี๋ยวลุงก็ต่อยแล้วอย่านะ
นี่ ครับก็ให้ดูเพื่อนครับ
เราต้องอยู่เรารับความจริงให้ได้
แน่เพื่อนโจ้ครับ
ลุงอยู่สภาพนี้
แน่เพื่อนโจ้
ใช่ไหม ลุงอยู่สภาพนี้
รอรอรอเพื่อนอันนี้เพื่อนโจ้ครับ เพื่อนโจ้ ดูสภาพมันครับนะรอ
เราเลิกได้
รอเลือกได้ โอ้ครับ วันนี้เราก็ ไม่ต้องซีเรียสครับเนาะคุยกันเล่นๆว่าจะถ่ายพื้นที่โรงงานให้ดูเมื่อกี้ว่าก็เลยเพื่อนเรียกแล้วครับ เลยมาดูลอตเตอรี่ก่อน ถ้าถ่ายอย่างนี้เมียเห็นก็รู้ว่ากูถูกแล้วเนาะ637042เอาตัวนี้แหละ
แต่งั้นก็รู้เมียก็รู้เลยจะตาย
เมียรู้ไม่เป็นไร
อ๋อนึกว่าจะตาย
มันเป็นสินสมรสครับ ซื้อตอนนี้ก็คือสินสมรสครับผม
นึกว่าจะตายนึกว่าเสียจะตาย
เจ็บเจ็บ ไหนล่ะ
เสียไปแล้ว
เอาตังค์กัน200นี่ครับบรรยากาศยามเย็นของโรงงานเราครับ ฝนจะเริ่มโปรยๆแล้วครับเนาะ ก็พอดีเพิ่งมาจากส่งงานครับ ก็เลยไม่มีคลิปลงครับวันนี้ก็ถ่ายแต่นอกเรื่องครับไม่ได้เห็นรถแมคโครนี่เนาะ เห็นหมูเห็นหมาครับวันนี้เห็นเพื่อนนี่ครับผมเนาะ มา อันนี้เจ๊จิ๊บครับ มันอายกล้องครับนี่เจ๊จิ๊บครับเป็นเจ้าของ
ครับ แต่เพื่อนไม่ค่อยอายเท่าไหร่
เพื่อนไม่ค่อยอายนี่ครับเงิน 200อ่ะกูยืมมึงก่อนดิ
ครับ ครับ เอาได้
กูคืนละนี่เงิน200ครับผมเนาะ
เสียบอกว่า
อันนี้บรรยากาศ บ้านนอกครับเนาะเราอยู่ที่ โรงงานของเรากันเนาะตำบลหนองเต็งอำเภอกระสังจังหวัดบุรีรัมย์ครับเนาะพวกนี้เพิ่งส่งงานมาเมื่อกี้เนาะให้ได้ดูบรรยากาศ
บ้านนอกบ้านนอก
บ้านนอกบ้านนอก
เอาแล้วเพลงอะไร
เอาแล้วนะครับฝนตกแล้วครับอาโจ้พักไหนนี่
ครับ
เอ็งขี่รถอะไรมา
มีรถยนต์มาเหมือนกันแหละแต่เอารถมา
ครับเพื่อนก็ไปได้เมียอยู่ฝั่งอำเภอปราสาทครับเนาะ ก็เอาน้องของเพื่อนครับ ไอ้ที่ได้ก็คือว่าใช้กำลังครับผม
ใช้กำลังทุบท้องเอาครับ
ใช้กำลัง แกล้งไปนอนบ้านเพื่อนครับ แล้วก็ใช้กำลังครับ ก็เลยได้น้องเพื่อนเป็นเมียเนาะ
สมใจเลย
สมใจเลย ประเด็นมันตั้งใจอย่างนี้ครับ เอาเรา มึงทำอะไรทุกวัน ขายอะไรยิงนะ
เลี้ยงวัว
ที่บ้านนะ
แต่ก็หมุนนะเจ้า โอ้ จะขาดตะเกียบ
เป็นเรื่องปกติ อย่าไปซีเรียส เหมือนกันทุกคนเนาะ ฝนตกแล้วครับเนี่ย โอ้ บรรยากาศ ร้านเรามีครับ ลูกชิ้นก็มีนะครับเนี่ย ทางนู้นลูกชิ้นครับ กับป้าครับ คุณป้ายังสาว ดูครับ ยิ้มเลย คุณป้ายังสาวครับ เนี่ย แต่เรียกเขาป้าครับ แต่เขายังสาวครับ อะลุง ฝนตกอีกแล้วครับผม ว่าจะพรุ่งนี้ว่าจะย้ายรถไปทำการที่สองชั้นครับ เมื่อกี้เห็นแดดออกแรงๆ นะ นึกว่า แต่ว่าฝนไม่ตกเนาะ โอ้ เอาอีกแล้วครับ นี่ครับ โรงงานของพวกเราครับ ครับผม ความโชคดี จะไปเลยนะ โอ้ อันนี้ออก YouTube ได้อยู่เนาะ อันนี้มีแต่แก้วไม่เป็นไรครับ เบียร์อยู่ข้างในเนาะ อันนี้ก็ฝากลอตเตอรี่ของเพื่อนผมด้วยนะครับ เผื่อ FC ท่านใดไปเจออย่างนี้หน้าตาอย่างนี้ แต่ก็ไม่ต้องกลัวครับ มันไม่มีน้ำยาหรอกครับผมเนาะ น้ำยาหมดแล้ว <laughs> เนี่ย ก็ทุกวันก็ไม่ค่อยได้เจอเพื่อนครับ นานๆ เจอกันที มาก็เจอไม่อยากเจอเท่าไหร่ เจอเสียเงินครับ ไม่ซื้อก็ไม่ได้
ใช่ครับผม ขอบคุณมาก
เพื่อนเราน้ำลายไหลคลึกเลยกูเนี่ย หิวว่ะ
เสียเลิกแล้วนะครับ
ผมเลิกแล้วครับ
ครับ
ยังไม่เลิกแต่เมียนี่แหละครับผม
โอ้ย
เหล้าเบียร์เลิกหมดแล้ว
ใช่ไหม
ใช่ครับ เมียเลิกยากเหลือเกิน หนี้สินเราเยอะเนาะ
ครับ
นี่ครับ เพื่อนโจ๊ะครับ สวัสดีครับ สวัสดี แนะนำตัวหน่อยมา แนะนำตัวหน่อยอ่ะ
ครับ
สวัสดีครับก่อน อ่ะ
สวัสดีครับ
เออ
ชื่อโจ๊ะครับ สันติภาพ อินคนงาม
เออ
ครับผม อยู่ปราสาทครับตอนนี้
เออ
อยู่สุรินทร์แล้วครับ ย้ายไปอยู่กับเมียครับ
เออ แต่ก่อนคนบ้านไหนครับพี่
อยู่บ้านนี้แหละครับ ตุนแดงกระสัง
อ๋อ แต่ก่อนเป็นคนตุนแดงเนาะ เป็นคนสวยครับ แต่วันก็ไปเป็นคนสวยเหมือนเดิม
ก็สวยเหมือนเดิม <laughs> เดี๋ยวได้เมียสวยเหมือนเดิม หนีสวยไปเจอสวยครับ
ครับ เออ ก็เอาคนสวยครับ
ครับ
เพื่อนก็ยังหน้าตาตั้งแต่ 14 ก็ยังหน้าอย่างนี้นะครับ จนทุกวันนี้ 45 แล้วเนาะ
46 แล้วนะ
46 แล้วครับ หน้าตายังเหมือนเดิม
ใช่ไหม
ขี้เหร่เหมือนเดิมครับ ไม่ใช่ว่าอะไรเนาะ
เอาความจริง
เราไม่ว่ากันครับเนาะ เจอเพื่อนก็ถ่าย YouTube เล่นๆ กัน เราไม่ว่ากันเนาะ เผื่อได้สักไลค์สองไลค์ครับเนาะ เผื่อได้ยอดวิวนิดหน่อยๆ ก็ยังดี ก็กด มึงก็เข้า YouTube หน่อย สุรัตน์รถขุดโคกหนองนา
เจออยู่ เจออยู่
เจออยู่บ่ เออ กดติดตามให้หน่อย พอได้เป็นกำลังใจเว้ย ก็ไม่ค่อยได้เจอเพื่อนเท่าไหร่ครับ นอกจากวันที่ 16 กับวันที่ 1ครับ เพื่อนถึงมาครับ นอกนั้นมันไม่มาแล้วครับ มันรักเราตอนวันที่ 1 กับที่ 16
กลัวเมียเหมือนกัน
เพราะวันที่ 16 ครับ เพราะว่าเขาขายลอตเตอรี่ครับ เขาต้องมาวันที่ 16 กับที่ 1 ครับเนาะ
กลัวเมียเหมือนกันครับ
กลัวอยู่บ่
ครับ ในหน้าตางี้ก็กลัวเมียเหมือนกัน
โอ้ เมียตัวใหญ่เนาะ
ใช่ ได้มาแต่แบบใช้กำลังไง เราต้อง
อ๋อ ผมที่จริงผมไม่กล้าพูดออกสื่อ ที่จริงผมไม่เคยกลัวใคร มึงก็รู้ว่ากูเป็นคนยังไง
<laughs>
ไม่เคยกลัวใครครับ พวกเราไม่เคยกลัวใคร พวกเรานี่ก็เจอเพื่อนก็ทักทายเพื่อนเนาะ ช่วงนี้ผมก็จะพูดมากไปนิดนึงครับ พูดจนเมียบอก โอ้โห คิดได้ไงเนาะ พูดเยอะเหลือเกินเนาะ
เราก็อาจจะ
ครับ ครับ ใช่ นี่ ถือว่าพวกเราก็จะเป็นเพื่อนฝูงกันครับ ก็อยู่ด้วยกันมานานนมครับ
ไปเยอะแล้วนะ เพื่อนฝูงไปเยอะแล้วนะ
เพื่อนไปเยอะ เพื่อนไปเยอะ อันนี้มันยังผมยาวไปนี่ ยาวเนาะ
ยาวเหมือนเดิม
โอ้
ไม่ยอมปล่อย
ไม่ยอมปล่อย ที่จริงถ้าผมไม่ได้ทำธุรกิจหรือเดินเข้าไปอำเภอ ผมคงไม่ตัดครับ <laughs> ผมชอบครับ นี่คือทีมของเราครับ ช่วงที่เป็นวัยรุ่นครับ ผมก็สละไปแล้วก็ยังเหลือเขาครับผมนะฮะ
คงกระพัน
แต่งตัวไม่ดูสารรูปตัวเองครับ ดูฮะ แต่งตัวไม่ดู คิดว่าตัวเองยังเด็กวัยรุ่นครับ ดูฮะ ดูมันใส่รองเท้า ใส่กางเกงครับ ถ้า 25 26 ผมไม่ว่าครับ 46 แล้วยังคิดว่าตัวเองวัยรุ่นอยู่เนาะ
ครับ
ก็ฝาก FC ทุกท่าน หรือว่าท่านใดที่ชม YouTube แล้วก็เจอคนขายลอตเตอรี่แบบนี้ก็ไม่ต้องกลัวนะครับ
ครับผม
ก็มัน
ใจดี ใจดี ใจดี
ใจดีครับ ใจดี ไม่เป็นไร อย่าถือสา ก็ช่วยซื้อกันหน่อย เพราะว่าต้องเลี้ยงลูกเลี้ยงเมียเนาะ ช่วยๆ กันไปครับ
ขอบคุณมากครับ
ก็คลิปนี้ก็แค่นี้ครับเนาะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ทีมงานเราด้วยครับ เจอกันค่อยว่ากันใหม่ครับเนาะ ขออนุญาตจบเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ